สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น lineplay กันนะคะ ติ๊ก lineplay ติ๊ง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  ตืดตืดโอเค ต่อเลยนะคะ ตึ้งตึ้งโอ้ยเสียงดังไปหน่อยนะคะ โอเค รู้จักโค้ชเชิญไหมทั้งสองฝ่ายจะได้รับ 1,000 เพชรติ๊ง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 เออไปไหน ใครสนใจมา แลกใจกันนะคะแลกใจ ดูบ้านหนูหน่อยดีกว่า นี่บ้านลีลาคุมะ แต่เตียงนอนไม่ลีลาคุมะว่ามันหายาก ลีลาคุมะ และอ่างน้ำก็หายาก ลีลาคุมะ ริ สีน้ำอะไร อุ้ยสีน้ำตอบแล้ว เมื่อเขาว่าเมื่อก่อนตอบว่า ลง YouTube สีน้ำออกสื่ออยู่นะ น้ำสีน้ำออกสื่อสีน้ำจะได้ลง YouTube ทูบสีน้ำจะได้ลง YouTube นะครับผมจะได้ลง YouTube อัดคลิปอยู่นะสีน้ำตอนนี้อัดคลิปอยู่ ตอนนี้อัดคลิปอยู่ อัดคลิปตอนนี้อัดคลิปอยู่นะคะ สีน้ำคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ เข้าใจป่ะสีน้ำสีน้ำดีใจด้วยนะ ออกสื่อด้วย แค่นี้แหละสีน้ำบ๊ายบายคลิปใครอันเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุยกับสีน้ำแป๊บหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยอัดคลิปlineplay อัดคลิป lineplay อัดคลิปlineplay สีน้ำจะได้ดังด้วย สีน้ำจะได้ดังด้วย ด้วย อัดเล่น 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 โอเคยัง บาย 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 โอเค ต่อนะคะ อ้าว ส่ง action อีกแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย ออกแล้ว บ๊ายบาย ได้บ้าง เยี่ยม โอเค เดี๋ยวสิงห์น้ำเขาก็จะไลฟ์ใน YouTube นะคะ ตึงตึง อันนี้สีน้ำก็กดหัวใจแล้วก็ไลค์ให้เป็นกำลังใจ โอเคค่ะ เพื่อนหนูก็มีหลายคนเป็น 20 กว่าคนเลยค่ะ อันนี้ นี่ คน ซีนามอ่ะ ซีนาม ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะอ่านว่า ซีนาม ซีนาม แต่ฝรั่งเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขาชื่อว่า สีน้ำ ซีน้ำ เห็นน้ำ 69 โอเคค่ะ ต่อ รู้จักลินเดเละไหมคะ ลินเดเละ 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 ตึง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  โอเคค่ะ อัดคลิปได้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ๋อ ได้ 5 นาที งั้นไปเล่นเลยดีกว่า เล่นที่สนามลาย โอเค ตึง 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 โอ้ โอเค มีใครเอาฟุตบอลบ้างไหม ดิง นั่งตรงนี้ดีกว่า สู้ๆ มาส่งกำลังใจ สู้ๆ สู้ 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 สู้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  สู้สู้ อู้ เพิ่งมาหาภัย ว้าว ดีใจด้วย เย้ เข้าแล้ว ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก ต้องใช้น้ำยาเพิ่มพลัง ถ้าจะเล่นฟุตบอล ก็ต้องใช้น้ำยาวิ่งเร็วกับน้ำยาเตะพลังสูง นี่ฟุตบอลนะคะ มันจะเล่นไหม อันเล่นก็ได้ โอ้ย อยากใช้ท่าไม้ตายอ่ะ ไม่ชอบใช้ท่าไม้ตาย แล้วใช้ตรงนี้นะ อีกครั้งหนึ่งนะ อีกแล้ว เกือบเข้าแล้ว ไปเอาฟุตบอลก่อน อ้าว อย่าดิ อย่าขี้โกง อย่าใช้น้ำยา แน่จริงอย่าใช้น้ำยาดิ เอาปะ อย่าใช้น้ำยา ตัวนี้ซะเปล่า เออ ใครเข้าเรา เออ เอาลูกใหม่ก่อน ก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ออก ตรงนี้ก็ ไอเดีย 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 รอลูก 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 ลูกบอลมาแล้ว ลูกบอลจ๋า เตะ ปุ้ง ให้ฉันมั่งสิเธอ ลูกบอล อ้าว ดูโตดิ เธอจะละ ไอ้กระตือ กระตือขี้ ชนะหลายเที่ยวแล้ว ให้คนอื่นบ้างดี ให้คนอื่นบ้าง อย่าสิ กระตือสวยๆ ใส่จังเลย ให้เขาบ้าง อย่าเตะออกนอกลู่เลย การ์ตูนสวยๆ อย่า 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 อย่าจะเตะ ยังไม่ได้เข้าสักลูกเลย ได้เข้าตั้งหลายลูกแล้วไอ้การ์ตูน ไอ้การ์ตูนขี้เหร่ ไอ้การ์ตูนสวย ไอ้การ์ตูนไม่สวยเลย ฉันไม่เข้าสักลูกเลย เคยเข้าอยู่แต่ว่า วันนี้ยังไม่เข้าเลย นี่เน่ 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 อย่าดิ สกัดไม่ได้ เย้ สกัดไม่ได้ ไม่เล่นละ บาย <laughs> บายบายละ ไม่ยอมให้เล่นนะ เนี่ย โดยเฉพาะไอ้การ์ตูนสุดสวยเนี่ย แย่งตลอดเลย ไอ้การ์ตูนสุดสวยไปละ วันนี้ไม่อยากยุ่งแล้ว โอเค ไม่อยากยุ่งกับการ์ตูนสุดสวย มาเที่ยวเกาะก็ได้ มา เดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า ขึ้นไปดูแผนที่ขุมทรัพย์ ดื้อ เอเค เราอยู่ตรงไหนนะ อันนั้นรอแป๊บนึง โอเค อันนี้คือเราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินไปตึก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  แล้วนี่คือขุมทรัพย์เรา โอเค เราลงไปดีกว่า ดึง เย่ โอเค งั้นเราก็ต้องลาจากท่านผู้ชมแล้วนะคะ โอเค อันนี้เราเป็นฝาแฝดกัน บ๊ายบาย See you again. Bye bye. Bye.